สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้มาอยู่กับ e b a Channel เองนะครับ แล้ววันนี้เราก็พาคนดัง ใช่ไหมคนดังไหม
ครับผม
แล้ววันนี้เราก็มาอยู่ช่องของชื่อช่องอะไรวะลืมอ่ะพูดสิ
เพลย์เกมครับผม
ว้าวไปไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าไป
ครับผม
สมศักดิ์นายโอเคไหม
ไม่โอเค
สมศักดิ์
แล้ว
ไปไปเล่นกันเลยดีกว่าสามคนเนาะ
ไหนอะ
ว้าวมาแล้ว
ได้ได้ได้สมศักดิ์สมศักดิ์นำ
ตอนที่มา
ไปไปไป
เอาไหนสมศักดิ์อยู่ไหนอะ
นำแล้ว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 
อ๋อ ไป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 
นำแล้วนำแล้ว
ที่คุณ ดูเกมนี้มีเสียง jump scare ครับผม
มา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 เดี๋ยวนำให้
อันนี้เปิดได้ปะเปิดไม่ได้โอเค
เปิดได้เปล่า ไม่ได้ ตามสมศักดิ์มา
เขาไปอยู่ไหนกันหมดวะ
ไหนอะ
อ้าว
อ้าว
ฮัลโหล
เออเอิญหายเอิญหาย
แล้วไปอยู่อะไรตรงนู้น ไปอยู่อะไรตรงนู้น
อ้าวเหรอ
พี่นำเหรอ
ฮะเออให้พี่อิงนำเลย
อ้าว
เนี่ย
ทำไมต้องเป็นกูอ่ะ
คน เปิดช่องอ่ะคนเปิดช่องเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวนำให้ก็ได้อันนี้เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวนำให้ก็ได้มา
เฮ้ยเอาอ่ะสมศักดิ์แบบดูเท่มากเลยอ่ะ
เดี๋ยววันนี้มันสิ
ผมสั่งมาแบบพี่
อันนี้เปิดไม่ได้อ๋อ
อือหือ
เปิดได้ เนี่ยแล้วเปิดอ่านหน้าสมศักดิ์อีกแล้วอ่ะ
อืมอืมรอย
อะไรเหรอ
รอย
สำรวจกันดิเฮ้ย ทิ้งสมศักดิ์กันอีกแล้ว ทุกคนไปไหนไม่ไม่สำรวจห้องน้ำกันเหรอ
ไม่เอาอ่ะไม่กล้า
อ้าว
จริงเหรอพี่
ไม่เอาอ่ะพี่ดูมาจากพี่คชาแล้วพี่กลัว
นี่อะไรอ่ะทำไมรอยเท้ามันแบบสีสวยเงี้ย พี เอ็น จี แน่เลยอ่ะ
วิ่ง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  วิ่ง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 ไปไปไป
อะไรกันครับเนี่ย
นี่
ห้องแบบอือหืออะไรอ่ะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
โอ้โหเย็น
เขาบอกว่าเขาบอกว่ามันเป็นต้นต้นดอกซากุระมั้ง
ไม่ได้
จะทำให้เราเจอผีอะไรประมาณนั้นแหละภาษาภาษาญี่ปุ่นอ่ะ ที่สมศักดิ์อยู่ตรงนู้นเลยอ่ะ
สปีดอะไรครับ
สรุปจะนำสมศักดิ์ใช่ไหมไม่ให้สมศักดิ์นำใช่ไหมโอเค
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ แก้กันเหรอ
ไม่ได้แกล้ง
ฆ่า ฆ่าทิ้งนะเว้ย ไหนอ่ะ
ห้องนี้
ดูเซียนมากเลยอ่ะ
นี่ โอ้โหซากุระแดงมาก
อ้าว
อ้าว
ทำไมตอนที่ฉันไปเจอจริงๆมันไม่แดงขนาดนี้
อ้าวพี่อิน คุณอิน
โอ้ยซากุระโคตรแดงเลย
ทำไม่ได้ด้วย
แดงมากพี่ ว้าวตอนนั้นปุ่ง
อุ้ย อะไรอ่ะ เท่จัง
ตอนนั้นผีญี่ปุ่น
ผีญี่ปุ่นนะ
ญี่ผีญี่ปุ่นไงผีญี่ปุ่น
อุ้ย
อุ้ยร้องไห้ให้เสร็จก่อนเลยครับไปแล้วครับไม่อยู่แล้ว
เออ
เป็นไรอ่ะสมศักดิ์พี่ไม่ได้อ่านเลยข้อความข้างล่างเมื่อกี้ เฮ้ย
จะจะไปอ่านก่อนไหมอ่ะ
เฮ้ย
จะไปอ่านก่อนไหม
ไม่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 เป็นไรไม่เป็นไร
กูเจอ jump scare คนแรก
จริงเหรอ
โอ้ยยังมีเสียง jump scare แบบ พี่มาห้องนี้มาห้องนี้
ทำไมอ่ะ
เจอเจอกุญแจเจอกุญแจเอ้ยผีผีด้านหลัง
มาคุณแจ๊ค มา
ไหนอะไหนโอ้โหตัวเหี้ยอะไรวะนั่นน่ะตัวอะไรวะนั่นน่ะ
อุ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ มีเสียง sound effect ด้วย
ว้าว
ว้าว
แจดิเก็บกุญแจ
ต้องว้าวอะ
เก็บกุญแจ
เก็บไปนานแล้วเว้ย
ไม่เก็บแค่คนเดียวก็พอ อุ้ยเหี้ย
เออ ไปดีกว่าโว้ยไปแล้วโว้ยไปอยู่แล้ว
ไปไป
อะไรอ่ะ
ไหนดูสิ
ทำไมไฟมันไม่ขึ้นวะอุ๊
อ่านไม่ออกจบ
จบไป
กุญแจไปไขอะไรอ่ะ
นี่ไง
ตรงนี้ไง
เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งอย่า
อุ้ย
เอาเลย
พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าดันอย่าดัน มืด
ทำไมกู
มืด คนอยู่ไหน
อ้าวไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ทำไมกูยังไม่
โอ
อ้าว
้
ทำไมฉันยังไม่วาร์ป
รู้สึกว่า
พีม
รู้สึกว่าอู้แมปสวยอ่ะ
รอรอรอก่อนรอก่อนรอเอิญก่อน รอเอิญก่อนรอ
แย่อะ
เอิญมายังเอิญ
ไม่ วาร์ปเนี่ยไม่พาฉันวาร์ป
โอเคเร็วเร็วไป ให้สมศักดิ์ ใช่ไหม
อะไร ตกใจขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยอะไรสีแดงๆอ่ะเมนเหรอ
เออ
นั่นคืออะไรอ่ะสมศักดิ์บอกหน่อยดิ
ดิสมศักดิ์กำลังวิ่งเข้าไปหา
รู้เลยเนี่ยเราไปเราไปฝึกวิชานารูโตะกันมาแน่เลยเนี่ยเดินบนน้ำเนี่ย
สมศักดิ์ น้ำน้ำตื้นน้ำตื้นใจเย็น
อุ้ยเชี่ย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยมันคือหาอะไรมันนะ เออ
ไป
เฮ้ยสมศักดิ์ สมศักดิ์
สมศักดิ์หันหลัง สมศักดิ์เราไม่เห็น
เฮ้ยอะไรอ่ะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ประตู
ปิดปิดประตูปิดประตู โอ้
มีราเมงให้กินไหมอะ
แบบสวยอ่ะ
เจ๊ มีร้านให้ผมกินไหม
ฮะ ไม่มีไออันนี้ไม่ร้านหนังสือใจเย็น
อะไรอ่ะ มังงะขอหน่อยดาบพิฆาตอสูร
เอ๋
จำได้มันจะมีร้านราเมงด้วยอ่ะอยากกินอ่ะ
นี่ไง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 
นี่ไงร้านราเมงนี่ไงร้านราเมง
ราเมง
เฮ้
อืม
เสียงใครวะ
โอ้โห
ทำไมแบบนี้ร้านหนังสือเยอะจังเลย
วิ่งไปข้างหน้าเปล่าต้องวิ่งไปข้างหน้าเปล่าวิ่งไปข้างหน้า
พี่ต้องเข้าใจว่าพวกคนญี่ปุ่นเขาเป็นพวก รักการอ่านอ่ะพี่
ข้างหน้าเร็วทุกคนทุกคนอย่าเพิ่งสนใจข้ามสะพานก่อน
เฮ้ย
โดนโดนกันหมดใช่ไหม
โดน
สมศักดิ์มึงแกล้งต่อยเลยสมศักดิ์มึงแกล้งต่อยเลย
เมื่อกี้จะบอกว่า ว่าไอตอนที่กูเล่นครั้งแรกทำไมกูกูไม่โดนวะทำไมกูเล่นรอบสองกูโดน
เออนะ
ไม่ก็บอกแล้วว่าให้รีบกันมาบอกว่าอย่าเพิสนใจไม่มีใครฟังสมศักดิ์เลย
จริงไหม จากนี้จำกันให้ได้นะครับ
เฮ้ยอะไรอะทำไมมีเลือดอะ
โอ้โหบึ้งกะจะไม่ให้กูมองเลยใช่ไหมให้กูถามจริง จริงๆอ่ะพี่ตรงเนี้ยมันจะไม่มีเลือดเว้ย
เอาจริงเหรอ
จริง มันจะมีทางให้ดูเลยเว้ยตอนที่น้องเล่นกันเองอ่ะ
อ้าว
อันนี้คือมึงอัปเดตมาใหม่มึงกะจะไม่ให้มองเลยใช่ไหม
ศักดิ์นายต้องไปคนแรกเข้าใจไหม
ตามสมศักดิ์นำด้วยนะ
สมศักดิ์เรารู้นายจำทางได้
ตามสมศักดิ์นำด้วยนะ นั่นแหละพี่ยังบอกว่าให้สมศักดิ์นำแล้วก็ทำสมศักดิ์
ระวังนะมันมีผี
หาอะไรควาดิอันไหนดิ
หันหลังเข้ากำแพงเลย
นัดกันก่อนนัดกันก่อนสิเอาทางไหน
ทางซ้ายทางซ้าย
ไปกันก่อนพี่อิงเดี๋ยวมันมีผีนะมันเดินมาได้นะ
จริงเหรอมีผีด้วยเหรอ
มี
เอิญเอิญก็มาสิเอิญเอิญอย่าทิ้งดิ
<laughs> ไม่ได้ทิ้งแต่กลัวเว้ยที่เจอเมื่อกี้ก็ใจก็แบบ
เฮ้ยเจอกุญแจแล้วว่ะเจอกุญแจแล้วว่ะทุกคน
เออ
พี่มึงไหนพี่พี่ไปไหน
มาคุณ มาเจอกันที่เดิมครับ เจอคุณแจ๊มมาเจอกันที่เดิมครับผม
พี่อย่าทิ้งไปเจอที่เดิม
ทำไมกลายเป็นพี่ทำไมกลายเป็นพี่ที่แบบดูเป็นซูเปอร์ฮีโร่เลยวะมันมีผีด้วยเหรอพี่ไม่กล้าว่ะพี่กลัวว่ะตันอีสตันตันตันอยู่นี่ได้แล้วเว้ย
เออไปไปด้วยกันยังพร้อมไปด้วยกันยัง
เอิญนำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออนำเออเออนำเออนำ
เอา เอา
เอิญนำเมื่อกี้เข้าไปแล้วเอิญนำเลยเอิญนำ
ก็ได้โทษทีจัง
เออทำดีได้ดี
ทำดีทำดี
ไม่ไป <laughs> ไอ้ทางด้านหน้านี่ไปพร้อมกันเลย
ขวาได้ขวาอีกแล้ว เราไปขวาดูก่อนขวาไหม
ไปแล้วนะ เอ้ยตานี้ต้องไปด้วยกันจริงไหม
เอ้ยเนี่ยบอกไปด้วยกัน
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอะเสียงอะไรอะ
คืออะไรพี่
หัวใจกู
ตอนนี้กูหลงแล้วตอนนี้กูหลงแล้ว
คืออะไร
เอาพี่อิงเดี๋ยวกูตายกูตายคนเดียวเอาไม่นะ
อ้าวสมศักดิ์
เอา
กูสวยแล้ว
สงสารว่ามาอยู่ด้วยกันจะดีกว่านะพวกเราสองคนตายแล้วเนี่ย
พี่พี่พี่ยังไม่ตายใจเย็นเดี๋ยวใครใครมีสองคนเดี๋ยว
ผมยังไม่ตาย แค่สองคนพี่
กูโดนคนเดียวใช่ไหมเนี่ยฮะ
ใช่ถูกต้อง
ใครก็ได้มารับกู
โหแบบมีรูปผีญี่ปุ่นน่ะน่ากลัวตอนนี้กูหลงอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย
ทุกคนหายไปไหนกันหมด
กำลังจะหาทางที่ที่ที่จุดเกิดอยู่จุดจุดตอนที่เข้ามานี่ไงเจอแล้วเจอแล้วโอ้ย
ทำไมกูตายคนเดียวอ่ะ
ไม่เอาตรงๆมาเมื่อกี้พี่ยังบอกเอ้ยพี่ก็แกข้างหลังกูรีบวิ่งเลยไม่สนอะไรเลย
ก็บอกว่าเมื่อกี้นางบอกว่าเฮ้ยเสียงอะไรพอแกหันไปด้านหลังแล้วกะกูกิเห็นนางกรีดใช่ปะกูหันไปด้านหลังกูตาย
พี่รู้แล้วถ้างั้นน่ะพี่รู้แล้วว่าเราต้องทำไง
วิ่งดีกว่า
เออ
ไม่จะปิดประตูทำไมเนี่ยตามพี่มา ตามพี่มาทั้งหมด ปิดประตูอัตราสงสัยทำไม
ยังไม่ได้ปิดอะไรเลยนี่
ซักปิดเองซักปิดเอง
อะไร กูระแวงนะ
ตามพี่มา ตามกันมาไหม
อุ้ย
ตาย
ตาม
ตาม
ก็ต้องให้
กันมา
มาอยู่
ตายก็ต้องตายกันพร้อมกันเหรอวะ
นี่เมื่อกี้สมศักดิ์เห็นตัวอะไรวะ
เป็นคนแหละ อ่านี่กูหลงแล้วเนี่ย
พี่ทางเดิม ตันดิกู
เออ
จบแล้ว
เก็บอันนี้ไว้หน่อย
พี่พี่ไปทางนี้ดิ พี่
เฮ้ยนี่ไงทางนี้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 
เฮ้ยอย่าวิ่งกัน รันดือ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  กูไม่อยู่แล้ว อย่าตามมา
พอแล้วพอแล้วผีไม่มาแล้วผีไม่มาแล้ว
อุ้ยผีแม่งยังดีอะเป็นผีแม่งเจ้าลาเจ้าหาดกูไอแผนที่ที่มันมีเลือดอะมันทำให้เรามองไม่เห็นเลยว่ะ
ใช่จริงๆอ่ะเราควรไปทางซ้าย ทาง
หรือ
อ่ะพี่เมื่อ
ซ้ายหรือทาง
ว่าหรือว่า
กี้แล้วเมื่อกี้พี่ไม่ได้ทางซ้ายหรือไง
ไม่หรือว่าที่เราโดนเราโดน
โทษ กูวิ่งอ่ะ
<laughs>
เออ
ไม่อยู่แล้ว
กูกลับมาทางเดิมพี่พี่กลับมาทางเดิมแล้วทุกคน
ว่า
สองคนนั้นเขาทำอะไรกันเขารอดกันไหม
มาแล้วกูกูอยู่ทาง
อุ้ยเหี้ยตกใจ
อะไร อะไร
ตกใจพี่ แล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเสร็จก็ อะไรวะเลือดแม่งบัง กูเป็นกูเป็นแอดมินแล้วไปลบเลือดแทนได้ไหม ตัดเลย
ไป
พี่ยิงพี่ยิงนำได้ปะ
อ้าวมัน
น่ากลัว
เอาเลี้ยวไหนเลี้ยวไหน
เอา
อ่าเลี้ยวขวาพี่เลี้ยวขวาขวาแล้วตรง แป๊บนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งดิใจเย็นอย่ารีบซ้ายไปซ้ายไปซ้ายไปซ้าย
ไอ้เส
แล้วไปไหนต่อ
ไป ตรงไป สัตว์เอ้ยจะทางอีก เดี๋ยวก็ตรงไปตรงไปพี่ตรงไปตรงไปอะตรงไปอะ
เป็นไฟอะเรา
แล้วไปทางนี้พี่
ขนาดนี้
อุ้ยเสียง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 
เสียงไหม
เสียงอะไร <laughs> ไอคนที่ระแวงสุดก็กูนะเนี่ย
ทางไหนอะทางไหน เชี่ยทำไมไม่ได้เหมือนที่แปะที่ใน YouTube อะ
เฮ้ยพี่เจอแล้ว นี่ไงอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นี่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  เร็ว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  เปิดประตูดิครับรออะไรอ่ะ
ไอ้ใครใคร ไอ้วิ่ง
อุ้ย
พี่
โหไม่ไหวเลย
เดี๋ยวสมศักดิ์
แล้วไปไหนต่ออ่ะ
คือหม่อม ไมเคิลแจ็คสันอุ้ยผี
ไปไหนต่ออ่ะอ๋อ loading เหรอ
พี่ พี่
อุ้ยโคตรน่ากลัวเลย
พี่
疲れた僕にドキドキを見せてよ。心な街を動かすような君の本当の歌聞かせて。心な僕と始めようか。君のその言葉抱きしめて。